สวัสดีพี่น้องครับวันนี้ผมจะมานะครับ รีวิวนะครับวิธีการทำงานนะที่พี่น้องได้เห็นผมนะครับดีไซน์นะครับ คำอธิษฐานประจำวันนะเสียงนี้ผมบันทึกมาจากคอมพิวเตอร์นะครับเป็นเสียง MP3 นะฮะ แล้วก็นำมาใส่ไว้ใน มือถือ นะครับจากนั้นเนี่ยนะครับถ้าพี่น้องเห็นนะครับตรงไทม์ไลน์ก็จะมีทั้งรูปภาพนะที่ปรากฏในจอนะครับตัวสีเหลืองนี้ก็คือคำอธิษฐานประจำวันเห็นไหมฮะ ส่วนโลโก้นะครับแต่โลโก้เห็นไหมก็จะมีเส้นประวิ่งที่โลโก้ จะรู้ว่าอะไรคืออะไร เสียงนี้ก็คือเสียงที่บันทึกมานะครับอันนี้จะเป็นเสียง insert นะตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเสียง insert เพลงเบาๆนะครับเป็นเสียง MP3 เป็นเพลงบรรเลง ส่วนอันล่างนี้ก็เป็นไฟล์เสียงที่ผมอัดเสียงนะครับมาใช้ในการทำคำอธิษฐานประจำวันก็จะมาเรียงตามไทม์ไลน์แบบนี้นะครับ ส่วน overlay นะครับตัวหนึ่งที่ผมใช้ตัวแรกเห็นไหม เนี่ยตัวสีแดง นะครับ ถ้าพี่น้องเห็นนะฮะอย่างเงี้ยตัวสีแดงนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยสีแดงเนี่ยก็คือ overlay นะครับก็มาจากตัวนี้ตัว layer เนี่ยนะครับก็จะมี นะครับ เยอะแยะมากมายอันนี้ก็สามารถที่ดาวน์โหลดเก็บไว้ในเครื่องได้ นะครับส่วน overlay ตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ใน ชุด นะครับเป็นพวกแสงนะเดี๋ยวหาให้ดู นะครับ เยอะครับเยอะ เจอละเนี่ย นี่ก็จะเป็นตัวนี้นะเห็นไหมตัวนี้ก็คือตัวนี้ นะพอแตะปุ๊บเขาจะไปอยู่ที่นี่ทีนี้มันอยู่ที่ว่าเราจะเลื่อนนะครับแตะเขาอย่างนี้นะฮะแล้วเราก็เลื่อนได้ว่าจะเลื่อนให้เขาไปอยู่ที่ไหน นะครับอิสระนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยผมก็ขึ้นกับเสียงของคำอธิษฐานพอดีนะฮะ เนี่ยนะครับคือคำอธิษฐานประจำวันนะครับก็ตัวแสงนี้จะขึ้นมานะครับ เนี่ยเราก็ไล่ไปจนจบนะครับและที่อยากให้สังเกตนะครับเนื่องจากว่าพอเราเข้าเสียงตรงมุมนี้ใช่ไหมฮะพอเราเข้าเสียง คำอธิษฐานประจำวันเนี่ยเพลงที่ดังมาเนี่ยก็ต้องเฟดลงสังเกตนะครับผมแตะที่เพลงบรรเลงนะฮะแล้วมาแตะที่คำสั่งตัวนี้นะฮะ เห็นไหมครับเราจะเห็นจุดเฟดเห็นไหมครับจุดแรกเห็นไหมครับเนี่ยจุดแรกเห็นไหม 100% ก็คือเพลงเนี่ยมา 100% ดัง 100% ทีนี้เราต้องเฟดลงเพื่อให้เสียงพูดนะที่บันทึกมาเนี่ยดังใช่ไหมครับแล้วก็เข้ามาจุดที่2นะเราเพิ่ม mark อีกจุดหนึ่งแต่จุดนี้เนี่ยผมดึงเฟดลงตรงนี้เนี่ยเขาดึงลงดึงขึ้นได้ไหมพี่น้องจะมีเปอร์เซ็นต์อยู่ผมลงมาประมาณ 17% นะครับก็ 17% นี้นะครับพี่น้องไปตลอดเลยนะ ไปตลอดจนจบเสียงที่เราพูดบันทึกคำอธิษฐานประจำวันมานะครับเนี่ยเห็นไหมพอจบปุ๊บ ตรงนี้เนี่ยผมก็ใส่ overlay อีกนะก็คือแสงเห็นไหมวิ่งเห็นไหมพี่น้องเห็นแสงไหม วิ่งจืดใช่ไหมครับพอจบปุ๊บใช่ไหมฮะจุดนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะ นะ ไต่ระดับเสียงดังขึ้นตรงเพลงบรรเลงเห็นไหมขึ้นมาถึง 100% เหมือนเดิมนะครับชัดเจนนะแล้วก็ไปเรื่อยๆ 100% จนทั้งจบรายการนะครับแล้วก็เฟดเสียงลงเห็นไหมฮะ เนี่ยผมจะมีดึงเฟดเสียงลงตรงหางข้างหลังตรงนี้นะครับตรงสุดท้ายของตัวเพลงสังเกตไหมครับเนี่ย volume เนี่ยก็จะลงเห็นไหมครับเนี่ยก็มาอยู่ที่ศูนย์เลยก็คือเงียบเลยนะครับอันนี้ก็เป็นโครงสร้างนะครับไทม์ไลน์ของการตัดต่อนะคำอธิษฐานนะครับประจำวันนะครับ ส่วนโลโก้นะครับก็ต้องเป็นนามสกุล PNG นะฮะก็คือเป็นแผ่นใสนะครับตัวโลโก้นี้เราสามารถเลื่อนย้ายไปตรงไหนก็ได้ยืดหดเล็กใหญ่ก็ได้นะครับเสร็จแล้วนะครับเมื่อเราเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะใช้คำสั่งนี้นะคืนคำสั่งทุกอย่างนะครับ สำหรับKineMaster เวอร์ชันนี้นะครับ ตัวที่จะนะส่งไปบันทึก Export คือตัวนี้ นะครับสังเกตนะฮะ ก็มีให้เลือกนะครับนะเนี่ยระดับนะครับ ว่าเราจะเลือก SD 720 หรือว่า SD 540 หรือว่า Full HD 1080p นะครับส่วนใหญ่ผมก็อยู่ที่ Full HD 80นะ1080นะแล้วก็ frame rate อยู่ที่ 30 นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพระดับ Full HD นะและตรงนี้นะครับก่อนจะกด Export นะครับเราก็ดูนะตอนนี้ประมาณ 392 เมกะไบต์นะครับ ถ้าเราเลือกนะครับ Full HD แล้วก็เนี่ยความต่ำนะครับตรง bitrate ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลื่อนได้อีกเนี่ยใช้นิ้วเลื่อนได้นะครับ พอเลื่อนสูงขึ้นเนี่ยนะค่า bitrate ตรงนี้นะครับก็จะขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับคือ เนื้อที่นะครับของไฟล์งานก็จะสูงขึ้นอันนี้อยู่ที่เรานะครับผมไว้กลางๆก็อยู่ที่ประมาณ382 เมกนะครับเมื่อทุกอย่างโอเคก็กด Export ไปนะครับพอเรากด Export ไปเนี่ยงานนะครับเขาก็จะเริ่ม Export ก็จะมีแถบสีส้ม วิ่งนะครับจนจบ นะจนจบนะครับก็จะได้1ชิ้นงานที่สามารถนำมาใช้ได้พี่น้องจะเอาไปอัปโหลดใน Facebook จะอัปโหลดขึ้น YouTube นะหรือส่งไปที่ Line สำหรับใน Line นะครับไฟล์วิดีโอต้องไม่เกิน5นาทีนะครับจนไฟล์วิดีโอตัวนี้ประมาณ3นาทีก็ส่งไปทาง Line ได้นะอัปโหลดเป็นพรกับพี่น้องได้นะครับโอเคผมยกเลิกนะครับเพราะตัวนี้ผมเพิ่งทำไปเมื่อเช้านี้เองนะ โอเคพี่น้องครับก็พอเข้าใจนะฮะ นะครับขอบคุณพระเจ้านะฮะนี่ก็เป็น KineMaster นะครับตัวโปรนะตัวสีส้มนะครับใครที่มาเรียนกับผมนะครับวันเสาร์นะวันเสาร์นะครับใครอยากเรียนนะครับ KineMaster นะครับเป็นแอปสำหรับใช้ในการตัดต่อคลิปต่างๆนะทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวนะครับก็มาได้นะครับ 10 โมงนะเป็นต้นไปถึง 4 โมงเย็นนะครับยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับใจปอนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ครับพี่น้องครับก็นี่คืออุปกรณ์ตัวใหม่นะครับที่ผมสั่งซื้อเข้ามานะครับตรงนี้จะเป็นไฟ LED นะฮะตรงนี้เป็น ตัวจับมือถือตรงนี้หมุนได้รอบนะครับข้างหลังนี่ก็จะมีไฟ LED ด้วย นะขาตรงนี้นะครับยืดหดได้นะฮะสูงทำเป็นขากล้องได้ที่ชอบคือเขาวางบนโต๊ะได้เลยนะครับแล้วก็มีนี่ฮะตัวนี้เป็นตัวรีโมทนะครับใช้ในการควบคุมแสงไฟนะครับตรงแสงนี่สามารถที่จะปรับแสงตรงนี้นะครับให้เป็นสีส้มสีขาว แล้วก็มีนี่ฮะตัวกดบันทึกวิดีโอหรือกดถ่ายวิดีโอเปิดปิดนะในการถ่ายรูปได้ด้วยนะครับแล้วก็วางนะครับเนี่ยนะครับมือถือไว้ใช่ไหมฮะแล้วก็ใช้ตัวนี้แหละครับนะที่จะล็อกมือถือไว้ที่นี่แล้วก็ถ่ายรายการได้